ปรับโครงสร้างองค์กรเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็ในรายละเอียดภายในของช่องแอนจะไม่ทราบเพราะว่าแอนไม่ได้แบบไปอยู่ข้างในอะไรเงี้ยแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้จัดนอกหมายถึงผู้จัดที่อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แต่ว่าละครก็คือจะถูกคัดสรร ค่อนข้างถี่ละเอียดขึ้นค่ะคือไม่ได้ว่าอนุมัติได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้อง เขาเรียกอะไร present กันหลายรอบนิดนึงนำเสนอกันหลายรอบนิดนึง
แสดงว่าละครกว่าจะออกมาหนึ่งเรื่องต้องผ่านหลายด่านมาก
ผ่านหลายด่านมากอย่างแต่ก่อนอาจจะโอเคค่อนข้างชัดเจนเร็วกว่านี้แต่ตอนนี้ก็จะช้าลงหน่อยหมายถึง
มากมากกว่าเดิมกี่เท่าครับพี่
ประมาณสัก 3-4 เท่าตัวอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาก็จะ QC เยอะขึ้นแค่นั้นเองแต่แอนว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะเพราะว่าเราก็เห็นด้วยกับมาตรการอะไรบางอย่างของช่องว่าโอเคแบบชัดเจนไปเลยว่าช่องอยากได้อะไรอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรเราไม่ต้องการให้เรา เอาอะไรออกมาคือช่องเขาก็จะค่อนข้างดูละเอียดเยอะ
อย่างโจทย์
จริงๆแล้วของช่องตอนนี้ของอย่างเขาแอนไม่รู้แต่ character แต่ละผู้จัดก็อาจจะได้โจทย์ต่างกันหรือเปล่าอย่างของแอนก็จะเป็นรักโรแมนติก เขาก็จะแต่สมมติถ้าแอนเอาบู๊มาเขาก็คงไม่อนุมัติแอนนึกออกไหมคะแต่ถ้าเป็นท่านอื่นมาที่ถนัดบู๊เขาก็อนุมัติก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแอนก็จะมีลายเซ็นทางนั้นชัดหน่อยเขาก็จะโฟกัสให้แอนมาทางนี้อะไรอย่างนี้มากกว่า
ก็แสดงว่าความเชื่อมั่นในตัวของผู้จัดแต่ละคนก็จะแตกต่างออกไป
คือเขาเหมือนเขาคงอาจจะให้ว่าแต่ละคนมีลายเซ็นความชัดเจนมี character ของใครของมันอย่างนั้นมากกว่าอาจจะไม่ได้ข้ามว่าคนไม่เก่งบู๊แล้วอยู่ให้ทำบู๊มันก็จะเสี่ยงไปหน่อย
เป็น character ของ อ่า
ก็จะเอาคนที่ทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางออกก็คือทุกคนต้องแข็งแรงถึงจะรอดค่ะแค่นั้นเองค่ะคือเราต้องแข็งแรงจริงๆคือต้องทำให้อยู่หมัดจริงๆคนดูต้องชอบจริงๆถึงจะรอด
แล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแส
เรื่องการเอาสัตว์เลี้ยงเข้าฉากอะไรแบบ
เกี่ยวกับว่างานแมว
ค่ะ
เนี้ยค่ะโดยการทำงานของพี่แอนแบบเราเคยเจอเคสแบบนี้ไหมที่ต้องเอาน้องหมาน้องแมวเอาสัตว์เข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอนแล้วเราทำยังไง
ค่ะ ของแอนมีสัตว์เข้าฉากค่ะเป็นหมาเป็นน้องหมาในเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีแต่ว่าเขาก็เป็นหมาร่าเริงปกติไม่ได้ให้เขามาทำอยู่ในบทบาทที่พิเศษอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหา
ใดๆข้อจำกัดหรือว่าการเอาสัตว์เข้ามา
เรามีวิธีมาตรการยังไง
เข้าฉากเนี่ยเรามีวิธีมาตรการยังไงบ้าง
คืออย่างที่บอกของแอนมันก็ต้องมีเจ้าของเขาต้องดูแลเนาะแล้วก็สัตว์ก็ต้องได้รับการที่แบบ
ดูแล
ดูแลหมายว่าถูกฉีดมาแล้วแบบว่าไม่ ได้เป็นอันตรายกับใครแล้วก็เป็นน้องหมาที่ฝึกมาแล้วมีใบชัดเจนว่าถูก train มาอย่างดีส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เอาสุนัขหรือสัตว์ที่ไม่ได้มีประสบการณ์มาเพราะมันคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่ได้เอาเขามาทำอะไรที่มันยุ่งยาก
แสดงว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่มีการเอาน้องน้องสัตว์ทั้งหลายแบบเข้าฉากเราจะมีวิธีในการ ดูแลเขาหรือ
ดูแล
ใช่ค่ะอย่างสมมุติว่าเขาก็จะมีระยะของเขาว่าเขาจะมีโฟกัสได้แค่สั้นๆเราต้องรีบฉกเขาก่อนหมายความว่าถ่ายเขาก่อนแล้วเอาเขาไปเก็บให้เขาพักให้เขานอนแล้วออกมาใหม่อย่างเงี้ยมันจะมีสูตรของมันซึ่งโดยคนที่เป็นเจ้าของมักจะเป็นคนให้ข้อมูลเรา
ว่าแบบ save เขา
มันมีข้อห้ามหรือข้อจำกัดไหมครับพี่แอน
ก็ของแอนยังไม่ได้ทำเยอะอะไรยังไม่ได้ study ในหลักการอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยมากเรื่องแอนที่จะมีสุนัข
เรา
ใช่มันมาจากเรื่องจากบทแล้วก็ต้องเป็นคนเลือกมีคนเลือกคนฟันธง
แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนใช่ไหมคะการที่จะเอาเขามา
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างต้องดูแล
เพราะว่าเราต้องทราบว่าอันไหนทำได้
คือมันไม่ได้เฉพาะสุนัขมันเป็นมนุษย์ด้วยก็ต้องดูแลอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็ต้องมีระบบมีอะไรของเขาอะไรเงี้ย
กับเคสที่เกิดขึ้นนะค่อนข้างสะเทือนวงการละครเหมือนกันพี่แอนมองเรื่องนี้ยังไง
มันทำให้เราแบบ ตระหนักอะไรมากขึ้นเลยไหมคะพี่
ก็เข้าใจค่ะก็เข้าใจมุมมองทุกฝ่ายแล้วก็เป็นอะไรที่เราเองก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ว่าต้องระวังตัวยังไงเพราะเราในฐานะที่ประสบการณ์น้อยกว่าผู้จัดท่านอื่นๆด้วยเรายิ่งต้องแบบ ต้องใส่รายละเอียดค่อนข้างเยอะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติถ้าแอนไม่รู้บางอย่างแอนอาจจะพลาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่แอนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้มันอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้หมายถึงตัวแอนนะคะเราก็ต้องแบบ ถ้าจะทำก็ต้องเรียนรู้อะก็ต้อง study อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย